What will we believe the time is ours forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be even. You can keep it till the end.
อ่ะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมสเซจ นะครับผมก็ วันนี้เราจะมาอ่าโปรโมทอ่า เมสเซจ กันนะครับผมก็คือ มันจะช่วยให้เราได้ตังค์นะครับผมอย่างเช่นอันแรกนะฮะกดคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะมีว่าดาวน์โหลด and นะครับผมดาวน์โหลด and take take แล้วก็ไอตัวเนี้ยฮะผมโอเค take แบบหมายถึงลองใช้นะครับผมเราจะได้หกสิบสตางค์นะฮะ แล้วเราก็สามารถเติมค่าโทรฟรีได้นะครับผมโอเค เพิ่ม เพิ่มยี่สิบบาทไปยังบัญชีมือถือแล้วเนี่ยเห็นไหมครับผมได้เติมเงินไปแล้วนะครับผมโอเคเรามาดูในด้านของบัญชีกันมั่งนะครับผมโอเค คุณได้ทดลองอันนี้ได้รับสี่บาทนะครับผมคุณได้ทดลองไฟฉายได้รับสองบาทนะครับผมคุณได้ทดลองก็สองบาทเหมือนกันนะครับเจ็ดสิบสตางค์นะฮะ อันนี้ก็สามจุด แปดสิบบาทนะครับผม สามจุดแปดสิบ นะครับผม สตางค์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทดลองมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีผมก็จะได้เชิญเพื่อนนะครับผมมาเป็นเบอร์แมงอันนี้นะครับผมก็เลย ได้มาอีกแปดบาทนะครับผม ผมคุณได้เติมเงินเพิ่มสิบบาทไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่งเติมไปยี่สิบเมื่อวานนี้เองนะครับผมก็ เนี่ยจะมาโปรโมทกันแบบนี้เลยนะครับผมผมก็เหลืออีกเก้าบาทเก้าสิบสตางค์จะครบสิบบาทนะครับผมก็ถ้าใครอยากหาค่าโทรฟรีๆเล่นนะครับผมสามารถมากดลิงก์ด้านล่างผมได้เลยนะครับผม แล้วก็ กดเพียงกดแล้วก็เพียงดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็ติดตั้งเท่านั้นแหละครับโอเค สำหรับวิธีการสมัครนะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะ ทางด้านซ้ายมือของท่านจะเป็นเมนูนะครับผมแล้วก็ แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมอ่ะพอมีอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเราก็บอกว่า เออลืมรหัส อะไรเดี๋ยว คลิกคลิกที่นี่นะครับผมไอ้กำลังลงทะเบียนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้าใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับการสมัครนั่นเองนะครับผมก็ ของท่านผู้ชมจะมีให้สมัครอยู่นะฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับผมตรงที่ให้สมัครนั่นแหละนะครับนี่ครับผมเป็น Adpocket นะครับผม โอเคผมก็มีอยู่ สี่ร้อยหกสิบสาม บาทนะครับผมแล้วก็ จะมีให้ดาวน์โหลดเป็น ยี่สิบ หรือ สิบห้า นะฮะ โอเคส่วน ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมเพียงแค่ท่าน นะสะสมไปนะครับผมจนได้ สามพันหกร้อย บาทนะครับก็กดเข้าไปอันแรกนะฮะ แล้วก็อ่านนะครับผมถ้ายังไม่เข้าใจนะครับผมก็คือ กดเพื่อเติมเงินนะครับผมแล้วก็จะให้ใส่บงใส่เบอร์นะครับผมเพื่อแลกกับสามร้อยบาทนะครับสามร้อย TrueMoney หรือสามร้อยบาท เข้าเครื่องเรานั่นเองนะครับผมก็ท่านจะได้รับ ค่า จะได้รับเงินภายในอีกสองหรือสามวันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็คงจะ จากลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวสองลิงก์นี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็แค่ชวนเพื่อนนะครับผม แล้วก็ส่งไปทางไหนก็ได้นะครับผมเราก็จะได้ร้อยหนึ่งเพื่อนก็จะได้ร้อยหนึ่งนะครับผมก็ได้เท่ากันนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดดาวน์โหลดนะครับผมบ๊ายบายเจอกัน
Break me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Bring me out.